มาครับ
เพิ่นเข้าทางไหนย่างไปนี่บ่
ลูกสาวมาถึงแล้ว
เขาต้องไปเปิดทางให้เพิ่นได้เนี่ย
ลูกสาวมาถึงแล้วนะครับ ลูกสาวกลับมาถึงแล้วนะครับพี่น้อง FC กับมาถ่ารับนะครับ ให้พากันย่างน้ำหนาแล้วมันลงไป มุม เห็นแล้วเนาะเห็นซี่เพิ่นเบิ่งแล้ว มุมจะเข้าไป เดี๋ยว เอาไว้เอ็กจี้เอาไว้นี่ล่ะแม่พักจีรา แม่พักจีรา แม่พักจีรา นะครับมอบแล้วนะครับเด้อแม่พักจีราเด้อ ถึงมืออีหลาแล้วเรียบร้อย ไป นี่ ไป ไปเลยไปเลยไปเลย แป๊บหนึ่งนะครับ น้องเพิ่งมาจากไอกองถ่ายนะครับ ไป มาแล้วครับ มาถึงแล้วนะครับพี่น้อง เดี๋ยวพออีหลาเขาในพื้นที่หลังเวทีก็ ขออย่าสต็อปคลิปนะครับ เพียงเท่านี้นะครับพี่น้องเพราะตอนนี้ก็มาแล้วนะครับ นี่นะครับ โอเคบ๊ายบาย ไป
เดี๋ยวไปเอาของก่อน
เดี๋ยวเพียงเท่านี้นะครับ ถึงแล้วครับอีลามาถึงเต็นท์เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เอาไป เอากลับไปเก็บของนะครับพี่น้องมาเนี่ย
ไปชิลมเนี่ยบ่
เตรียมของเตรียมของ
บ่เสียงเพลงแม่คือไรเนี่ย
ยังวะ
รุ่นเอาเนาะ
ครับส่งอีหลาเข้าพื้นที่ เตรียมตัวแล้วครับกลับมาจากกองถ่ายละครเรื่องไข้อ่อนะครับ อ่า
ศูนย์สมุนไพรเจ้าแรกของจังหวัดสุโขทัยมา อิ่มอร่อยกันได้นะคะ
พากันย่างเล่น ทรงอีหลา เข้าถึงหลังเวทีอย่างปลอดภัยนะครับ ไปครับ แล้วเราก็กลับมารอครับเอ้าสวัสดีค่ะโอ้โห โอ้โหโอ้โห เสียแล้วเสียเสียมีขายไหมเสีย
โอ้มันมีหมองขายบ่ล่ะต้องแพงหน้าพ่อ
ถ้าคนมีไหม เพราะก็มีคนถามหารอซื้ออยู่
นี่ไงเดินไปหน่อยเดียวเข้าข้างหลังแล้ว
เดินไปมุมสังกะสีเข้าตรงมุมเลย
เขาเปิดไว้อยู่เข้าง่ายอยู่
เพราะเขาแง้มไว้อยู่เพราะมันเดินเข้าลำบากมันไม่เหมือนครั้งก่อน
เอาไปซิม
เมืองบรรยากาศครับ นี่นะครับบรรยากาศ
การการแชร์อยู่ใช่ไหม
เออเฮ้อเฮ้อ ว่า
การแชร์
โอเคครับสำหรับเท่านี้พอให้สำเร็จนะครับเด้อสั้นๆแต่ก็ได้ใจความครับพี่น้องสวัสดีครับ